เรื่องของการจัด priority ของชีวิตตั้งแต่เกิดมาเลย คือครอบครัวเนี่ยจะให้ความสำคัญกับภาระหน้าที่
ไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองจะแบบขึ้นแท่นมาทำงานเบื้องหลังแบบเต็มตัวขนาดนั้น พูดถึงเรื่องการเป็นผู้บริหารค่ายเพลงเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์
ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องสาธารณะเลย ถ้าใครจะทำออนไลน์เตรียมตัวเจอไว้ได้ โดนด่า
เราเองก็ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมครับตอนนั้นก็มีปัญหาตีกับโปรแกรมเมอร์ก็โดนด่าเละเทะไปหมด
การทำการตลาดที่ดีคือการเลือกที่จะไม่ทำถ้าเราอยากได้คนที่เก่งมาไปจ้างคนเก่งมาทำสิ่งนั้น ถ้าเราทำคนเดียวเลือกทำสิ่งที่เราถนัดและทำให้ดีที่สุด
คนบางคนนะที่จริง ๆ แล้วเขาต้องพิการหรือเขาต้องตายแต่เขาไม่ตายเพราะเที่ยวนั้นที่จะต้องเกิดอุบัติเหตุมันถูกยูริงายเอาไปแล้ว
การเอาแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ เข้ามาช่วยทำให้คนหันมาฟังเพลงไทย ชื่นชอบศิลปินไทย รักในตัวตนของศิลปินไทยนี่แหละ
สมัยนี้คนเรามันมีความต้องการที่มันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนมากๆว่าองค์กรจะไปไหน
และนี่คือ EDDO รู้ไว้ใช้ชีวิตไม่ตกขอบไปกับ ETDA